เบิดลีนี่อืมใช่เบิดหันนะเซอยู่บดีเบิงเบิงหน้าตาหน้าตาเซฟเน้นี่คือนี่คือเซฟผิงนะครับนี่ข <laughs> ัวไข่ไขั้วไข่เป็นพักซู่ักซู่พักกระลำ สา,าระวันข้าหหองผักซูผักซูผักกะหล่ำมาเลย <c oughs> อืมซีม,มึงซีม,มึงซีม,มึงด <ขอ S 1> ้วย โอเคายเงน้เอาไปตาก,ากินอือหเป็น hmm. บิลี่พ่นะอือหำชักแล้วอู้กันแซ่บู่ะ Mm hmm... hmm... hmmm... what are you doing? hmmm... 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 okay...

Sedap ju tadi. Sedap ju tadi. Si tengok boh. Sedap ju sedap